สวัสดีค่ะ นี่คือที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้มีปฏิบัติการบุกตรวจค้นสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเป็นครั้งแรกนะคะ โดยคณะกรรมการกิจการวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.พร้อมด้วยตำรวจกองปราบปรามนะคะ วันนี้บุกตรวจค้นไปที่สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งหนึ่งที่เช่าสำนักงานอยู่ที่บริเวณดาดฟ้าของใบหยกทาวเวอร์ระบุข้อกล่าวหาว่าส่งสัญญาณภาพโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมที่ถูกตรวจค้นวันนี้ใช้ชื่อส่งสัญญาณโทรทัศน์ว่าไทยทีวีหรือ ที ที วี โดยส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ระบบดิจิตอลภาคพื้นดินออกอากาศได้จำนวน หก ช่อง และมีหนึ่งในจำนวนช่องสัญญาณที่ออกอากาศ ระบุว่ามีโฆษณาเนื้อหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ผิดกฎหมาย องค์การอาหารและยารวมอยู่ด้วย การบุกตรวจค้นครั้งนี้ฝ่ายรับเรื่องร้องเรียนกสทช.ได้รับข้อมูลและตรวจสอบพบว่าสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแห่งนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่วิทยุ หกร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ส่งกระจายเสียงและสัญญาณภาพ เนื่องจากผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่นี้คือบริษัทอสมท ซึ่งได้ขออนุญาตใช้งานที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้ง สาม ข้อหาคือออกอากาศโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติวิทยุคมนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นการดำเนินการในระหว่างที่กสทช.ยังไม่ออกใบอนุญาต
พบว่าที่นี่มีการส่งสัญญาณโทรทัศน์ เราตรวจสอบมาพบว่าที่นี่มีการส่งสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิตอลซึ่งณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการอนุญาตให้มีการส่งสัญญาณโทรทัศน์มานะครับของวิทยุนี่จะติดต่อกับใครได้อะครับ บ่ายสองแล้วซึ่งมันก็เคยมาแล้วนะครับเขาก็ไม่ไม่มีมาแสดงนะครับในเบื้องโดยที่ ในขณะที่เข้ามาตรวจค้นเขาแจ้งว่าเจ้าของบริษัทเขาจะมาแต่จนบัดนี้ยังไม่เห็น ใช่ไหมยังไม่มา
นายปฏิญญาพรหมจิตทนายความของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ชี้แจงกับไทย พี บี เอส ว่าขณะนี้ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์รับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่ขอให้ความเห็นการบุกจับของกสทช.ในครั้งนี้และไม่ทราบว่าจะตัดสินใจอย่างไรต่อไป สำหรับการบุกจับสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมของกสทช.ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะในระหว่างที่กสทช.กำลังออกหลักเกณฑ์เพื่อใช้จัดระเบียบสื่อทั้งวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการด้านโทรคมนาคมค่ะ